สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ขี้แมลงวันหรือไฝ ตำแหน่งไหน มีลาภเรื่องเงิน คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาทุกท่านมาร่วมดูดวงจากขี้แมลงวันหรือไฝค่ะ ว่าตำแหน่งไหนที่เป็นมงคล และเป็นกาลกิณีกันนะคะ เชื่อว่าใครหลายคนไม่มีใครไม่รู้จักไฝหรือขี้แมลงวัน เป็นสิ่งที่พบได้ตามร่างกายมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อโบราณต่างๆ ที่จะบ่งบอกว่าตำแหน่งไฝขึ้นตรงไหนจะมีความหมายแตกต่างกันออกไป คลิปนี้แอดมินจะพาท่านทุกคนมาเปิดความรู้เกี่ยวกับไฝหรือขี้แมลงวัน ทั้ง 66 ตำแหน่ง ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 66 ตำแหน่ง ทั้งที่เป็นมงคลและเป็นกาลกิณีกันเลยนะคะ ตามแอดมินมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกเลยนะคะ หากมีไฝบนศีรษะ แปลว่าดีค่ะ จะมีลาภลอยนะคะ ตำแหน่งที่2คือหน้าผาก หมายถึงมีใจกุศลเป็นดาวพลูโต มีศีลธรรมดี ชอบสะสมและมีญาณหยั่งรู้ด้วยนะคะ ตำแหน่งที่3เป็นขมับขวาเม็ดนูน จะเป็นคนกำพร้า จะดีเมื่อโตขึ้น และจะเป็นคนดี มีคนอุปถัมภ์เลี้ยงดู มีเพื่อนฝูงช่วยเหลือค่ะ ตำแหน่งที่4ขมับซ้าย เมื่อน้อยได้รับการเลี้ยงดูที่ดี เติบใหญ่จะลำบากนะคะ มาถึงตำแหน่งที่5แสกหน้าค่ะ เป็นคนรักอิสระ คู่สมรสอายุสูงกว่า ถ้าเป็นหญิงชอบตลกขนอง มีปัญญาทันคนนะคะ ตำแหน่งที่6ขมับ หมายถึงดาวเกต แปลว่าวาสนาดี มีผู้อุปถัมภ์ค่ะ ตำแหน่งที่7ชายผมก้านคอ เป็นคนชอบละเอียดอ่อน ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย นิสัยอ่อนโยนไม่ชอบสังคมนะคะ ตำแหน่งที่8คิ้วขวา มีเสน่ห์รักสวยรักงาม เป็นที่ถูกตาต้องใจของต่างเพศ เจรจาพาทีไพเราะ ถ้าอยู่หัวคิ้วมีอารมณ์ทางเพศรุนแรง ปลายคิ้วจะขี้อายนะคะ ตำแหน่งที่9คิ้วซ้าย เจ้าอารมณ์เจ้าทุกข์ ถ้าอยู่หัวคิ้วจะดี มีความคิดในทางค้าขาย เป็นนักธุรกิจติดต่อสังคมเก่งทันคน ถ้าอยู่ห่างคิ้วจะมีโอกาสรวยได้มาก แต่ใช้เงินเก่ง เลี่ยงกฎหมายฉวยโอกาสกระทำผิดค่ะ ตำแหน่งที่10การขอด้านหลัง ถึงมีเงินมีทองแต่มักจะอาภัพ เป็นโรคทางระบบสมองนะคะ ตำแหน่งที่11ขมับขวา มีหัวคิดริเริ่มดี มีแต่ทางก้าวหน้าร่ำรวย ทำราชการดี แต่ให้ระวังจะต้องรับภาระหนักจนเกินไปนะคะ โรคภัยทางสมองจะเบียดเบียนเอาได้ค่ะ ตำแหน่งที่ 12 ขมับซ้าย เป็นคนเจ้าความคิดสำหรับคนอื่น ทำคุณกับใครไม่ขึ้น มีอาชีพการงานที่แน่นอนค่ะ ตำแหน่งที่ 13 เปลือกตาขวา ถ้าเป็นชายจะไม่สมหวังเกี่ยวกับความรัก หากเป็นหญิงมักจะมีชายมาอุปการะ แต่มักมากทางกามคุณ มีกุศโลบายทางเพศนะคะ ตำแหน่งที่ 14 เปลือกตาซ้าย มักมีลาภทางการเงินและงานจากเพศตรงข้าม ปากว่ามือถึง ไวไฟ หากเป็นหญิงมักเป็นม่ายค่ะ ตำแหน่งที่ 15 หางตาขวา หรือร่องน้ำตา เป็นคนชอบสนุกสนาน มีคู่ได้ไม่นานจีรังยั่งยืน เงินทองไม่ขาดมือค่ะ ตำแหน่งที่ 16 สะบักหลังทั้งขวาและซ้าย เป็นคนชอบทดลองสงสัยเกี่ยวกับกามอารมณ์ตลอดเวลา มีเสน่ห์ในตัวเอง มักมีคนอุปการะ ชอบสนุกสนานร่าเริง ชีวิตมีทั้งดีและเสียปนกันไป ซ้ายจะดีกว่าขวานะคะ ตำแหน่งที่ 17 ใต้ขอบตาขวา เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นที่หลงใหลของเพศตรงข้าม แม้ยิ้มแย้มได้ในยามที่ตัวเองระทมทุกข์ ขี้บ่นเจ้าอารมณ์ไม่จริงใจกับใครค่ะ ตำแหน่งที่ 18 ใต้ขอบตาซ้าย เป็นคนอารมณ์ดี เปิดเผย ขวานผ่าซาก มีศัตรู หาคนไว้ใจได้ยากนะคะ ตำแหน่งที่ 19 ดั้งจมูก เป็นคนโชคดี มีวาสนาชะตาสูง สติปัญญาดีเอาตัวรอดได้ ทำธุรกิจก้าวหน้ามีคุณธรรมค่ะ ตำแหน่งที่ 20 ปลายจมูก มีความสมบูรณ์ จะมีคู่หลายคน ร่าเริง รักสวยรักงาม เป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เป็นนักรักนะคะ ตำแหน่งที่ 21 ข้างจมูกขวา วาสนาดี มีความเพียร มีสติปัญญาหลักแหลม ชีวิตราบรื่นค่ะ ตำแหน่งที่ 22 ข้างจมูกซ้าย มีโภคทรัพย์ ได้รับมรดก รักความสงบ มีศีลธรรมประจำใจ มีโชคลาภเสมอนะคะ ตำแหน่งที่ 23 แก้มขวา มีวาสนาดี จะไม่ยากจน เป็นครูอาจารย์จะมีผู้นับถือมาก 24 แก้มซ้าย วาสนาดีแต่ค่อนข้างเจ้าชู้ มักมีความคิดเห็นแหวกแนว จะได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ค่ะ ตำแหน่งที่ 25 โหนกแก้มขวา จะมีนิสัยเห็นแก่ตัว มักเอาเปรียบคนในทางทุจริต ประกอบมิจฉาชีพควรทำลายซะนะคะ ตำแหน่งที่ 26 โหนกแก้มซ้าย มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ใจกว้างชอบทำบุญค่ะ ตำแหน่งที่ 27 ข้างหูขวา น่าจะเป็นคนเจ้าปัญญา เลี้ยงตัวได้ แต่ไม่รวย เพราะถืออุดมคติมากเกินไป ตำแหน่งที่ 28 ข้างหูซ้ายหน้า เป็นนักธุรกิจที่ก้าวหน้า มองการไกลนะคะ ตำแหน่งที่ 29 ข้างหูขวาด้านหลัง เย่อหยิ่ง เชื่อความสามารถตัวเองมากไป มักมีศัตรูค่ะ ตำแหน่งที่ 30 ข้างหูซ้ายด้านหลัง จะเป็นคนหันหลังให้สังคม ร่ำรวยหลายครั้ง และตกต่ำหลายหน เจ้าอารมณ์หึงหวงเอาแต่ใจตัวเอง ตำแหน่งที่ 31 ริมฝีปากล่าง ไม่ดีนะคะ โมโหร้ายปากร้ายแสนงอนชอบทะเลาะ สร้างความเดือดร้อนอยู่สันโดษถึงจะมีสุขค่ะ ตำแหน่งที่ 32 หู เป็นคนมีมานะอดทนปฏิภาณว่องไว แต่มักใจคอโลเล แก่ตัวจะสบาย ชอบหนังสือเป็นนักเจรจาค่ะ ตำแหน่งที่ 33 บ่าขวา ใจคอเด็ดขาด มีมานะอดทน วัยกลางคนชีวิตจะดีกว่าเยาว์วัยนะคะ ตำแหน่งที่ 34 บ่าซ้าย โมโหร้าย ลำบากแต่เล็ก สูงอายุจะมีผู้อุปการะ ใจคอไม่แน่นอน มักเป็นม่ายนะคะ ตำแหน่งที่ 35 กลางหลัง นิสัยเกียจคร้าน ไม่ชอบทำงาน โง่แต่อวดดี ตำแหน่งที่ 36 แขนซ้าย มักมีผู้อุปการะ ชอบของโบราณ มักยุ่งเสมอ หาความสุขยากค่ะ ตำแหน่งที่ 37 แขนขวา เป็นคนกล้าหาญ ชอบเผชิญภัย ทำจริงๆก็มีโชคอยู่เสมอนะคะ ตำแหน่งที่ 38 ข้อมือ พูดจริงมันเหนื่อย หากินไม่ค่อยพอ มีกามารมณ์รุนแรง มักมีคู่หลายคน ตำแหน่งที่ 39 ฝ่ามือ จะมีชื่อเสียง ชอบสมาคม มีปัญญาดีค่ะ ตำแหน่งที่ 40 ง่ามมือ ปัญญาดี มีใจบุญ มีความสุขตลอดชีวิต ถ้าเป็นนิ้วขวาจะดีกว่านิ้วซ้ายนะคะ ตำแหน่งที่ 41 นิ้วมือ อายุน้อยจะลำบาก สูงอายุจะมีชื่อเสียง ปัญญาดี หาทรัพย์ได้ง่าย แต่งงานแล้วจะมีความสุขสบายค่ะ ตำแหน่งที่ 42 หน้าอก ชอบสมาคม วาสนาดี มักคิดฝันเป็นนักแสดงดี ชีวิตสมรสมักติดขัดนะคะ ตำแหน่งที่ 43 หัวใจ เมื่อเด็กลำบาก เป็นผู้ใหญ่จะมีหลักฐาน ใจนักเลง อนาคตจะสุขสบาย คู่สมรสมีฐานะดี อาชีพค้าขายดีค่ะ ตำแหน่งที่ 44 ฐานนมทั้งสองข้าง มักสุรุ่ยสุร่ายใจอ่อน สมรสแล้วเลี้ยงลูกไม่ค่อยรอด โง่เขลา อายุเลย 30 ปีขึ้นไปจะสุขสบายบ้างนะคะ ตำแหน่งที่ 45 ฐานนมข้างซ้าย ชอบการศึกษาหาความสงบ ชอบค้นคว้า จะได้ลาภจากผู้ใหญ่ อย่าเกี่ยวข้องกับหญิง จะเดือดร้อน วาสนาดีหลักฐานมั่นคง จะอุดมไปด้วยสมบัติค่ะ ตำแหน่งที่ 46 ฐานนมข้างขวา สติปัญญาน้อย เอาแต่ใจตัวเอง เห็นแก่ตัว มักตกยาก การงานออกกำลังจึงได้ผลนะคะ ตำแหน่งที่ 47 สีข้างซ้าย เป็นคนโกรธง่าย ชอบเพศตรงข้าม มีเล่ห์เหลี่ยม อาชีพค้าขายดีค่ะ ตำแหน่งที่ 48 สีข้างขวา อดทนรักสงบ ศัตรูสูงอายุกว่า ใจรวนเร หาความแน่นอนยาก มักลำบากแต่เล็ก ตำแหน่งที่ 49 บั้นเอวซ้าย เป็นคนปากร้ายใจดี จะมีเกียรติยศชื่อเสียง แก่ตัวจะสบาย อาชีพค้าขายดี เป็นนักรักนะคะ ตำแหน่งที่ 50 บั้นเอวขวา ซื่อสัตย์กำพร้าแต่เด็ก มักลำบาก ชอบทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บูชาความรักค่ะ ตำแหน่งที่ 51 กลางท้อง ชีวิตขึ้นลง มักเดือดร้อนทางการเงิน สมาคมยาก ไร้ความอายเรื่องการกิน ตำแหน่งที่ 52 กระเพาะอาหาร เป็นคนชอบสนุก ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ค้าขายจะร่ำรวยค่ะ ตำแหน่งที่ 53 สะดือ มีมานะ ฉลาดสุขุม มีผู้อุปถัมภ์ในการเงิน รักสวยรักงาม ขี้หึง อาชีพการช่างดี เป็นศิลปินดี ถ้าต่ำกว่าสะดือจะเป็นศิลปินนะคะ ตำแหน่งที่ 54 ท้องน้อย มีโชคลาภอยู่เสมอ รับราชการจะมีตำแหน่งสูง มักได้ลาภจากเพศตรงข้าม คู่สมรสตระกูลสูง ตำแหน่งที่ 55 ขาหนีบ ไกลของลับ ชอบสวยงาม ยั่วยวนเก่ง ชีวิตจะสบาย มีเกียรติและชื่อเสียงค่ะ ตำแหน่งที่ 56 เนินสวรรค์ รักสวยรักงาม วัยรุ่นสาวจะเสียพรหมจรรย์ จะสมรสหลายครั้ง ชีวิตสมรสมักไม่แน่นอน ค้าขายดีนะคะ ตำแหน่งที่ 57 โคนลึงหรือลูกอัณฑะ ใจหนักแน่น ชอบศิลปะ ทำงานดี จะตั้งหลักฐานได้ค่ะ ตำแหน่งที่ 58 ลูกอัณฑะ หมายถึงเป็นคนยื้อหยิ่งจองหอง ทำการค้าดี จะมีชื่อเสียงค่ะ 59 ตำแหน่งตะโพก วาสนาดี ยิ่งสูงอายุจะมั่นคง มักใช้จ่ายฟุ่มเฟือย รักสวยรักงาม แก่ตัวจะลำบากนะคะ ตำแหน่งที่ 60 ก้น ชอบสมาคม ทะเยอทะยาน มีโชคลาภเสมอ มักร่ำรวย หยิบยง ขาดความอดทน ชอบการพนันค่ะ ตำแหน่งที่ 61 โคนขา แปลว่าขันแข็งในการทำงาน อายุเบญจเพสจะเดือดร้อน จะพบลาภใหญ่ถึง 3 ครั้ง ฐานะดี ชอบเที่ยว มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ปัญญาดี ชอบทำการกุศลนะคะ ตำแหน่งที่ 62 หน้าขา หมายถึงเป็นคนอ่อนน้อม ใจนักเลง มีคู่มาก จะมีโชคจากผู้ใหญ่ค่ะ ตำแหน่งที่ 63 หัวเข่า มีปัญญาถี่ถ้วน ชอบเผชิญภัย มักใช้จ่ายมาก เก็บเงินไม่อยู่ อาชีพค้าขายดี หากินเก่งนะคะ ตำแหน่งที่ 64 สันหน้าแข้ง เป็นคนชอบเที่ยว ใจนักเลง อาชีพเด่นทางการเสี่ยงโชค ระวังจะเป็นโจรกามอารมณ์รุนแรง ความรักไม่แน่นอน มีความสุขเมื่อแก่นะคะ ตำแหน่งที่ 65 ไฝที่หลังเท้าซ้าย เป็นคนชอบพเนจร อยู่ไม่ติดที่ มักมีทุกข์ จะได้คู่ต่างภาษา ถ้าเป็นหญิงจะอาภัพนะคะ และตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ตำแหน่งที่ 66 หลังเท้าขวา มีความภาคเพียร ชอบศิลปวิทยา ไม่ชอบอยู่กับที่ อยู่ที่ใดไม่ถาวรจะได้ทรัพย์สมบัติ จากผู้ใหญ่ อาชีพเคลื่อนที่ดีที่สุด เช่น อาชีพค้าขายจะดีค่ะ ภายหน้าจะเป็นที่พึ่งแก่ตัวเองได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดตำแหน่งไฝมงคล ที่มีเกณฑ์มีลาภเรื่องเงินเงินทองทองกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ